ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดี เปิดมาเป็นบทเพลงขนาดนี้ เมนูวันนี้คงไม่ต้องเดากันแล้วจ้าว่าเป็นเมนูอะไร แต่จะเด็ดเผ็ดแซ่บขนาดไหน เราไปตามชิมกันเลย
ร้านส้มตำดนตรี สุขภาพที่ดีเริ่มที่อาหารนะครับ นี่คือคอนเซปต์ของร้านที่จะทำให้ผู้คนชาวปากน้ำติดอกติดใจ จนกลายเป็นหนึ่งในร้านดังของชาวสมุทรปราการที่เปิดมานานกว่า 20 ปี ปัจจุบันมีทั้งหมด 2 สาขาคือสาขาเทพารักษ์และสาขาสายลวดครับ หากพูดถึงเมนูเด็ด ห้ามพลาดส้มตำปูทะเลไข่ดอง ที่เป็น signature ของทางร้าน เป็นปูไข่สดเนื้อแน่น ไข่เยอะมาจากจังหวัดตราดปลากระพงอวดดี และต้มแซ่บกระดูกอ่อน 2 เมนูที่มีรสชาติเข้มข้น ถ้ามาแล้วไม่สั่งถือว่าพลาดนะครับ
สไตล์ที่โดดเด่นของร้านไม่ได้มีดีแค่เรื่องส้มตำแต่ยังมีเมนูอาหารไทย ซีฟู้ดที่คัดสรรคุณภาพใส่ใจวัตถุดิบที่สดใหม่ พร้อมปรุงแต่งรสชาติอย่างพิถีพิถันทุกขั้นตอน นอกจากนี้ยังมีเมนูอื่นๆอีกเยอะมาก แถมเอกลักษณ์ของร้านคืออาหารทุกจานเน้นคุณภาพและปริมาณ แต่ราคาแค่หลักร้อย คุ้มแสนคุ้ม สำหรับร้านส้มตำดนตรี เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา และสามารถตามอัปเดตเมนูใหม่ๆได้ทาง Facebook Fanpage ส้มตำดนตรี หรือติดต่อได้ที่เบอร์ 083 088 2332 ใครที่ผ่านไปมาหรือมาเที่ยวปากน้ำ อย่าลืมแวะมาทานร้านส้มตำดนตรี เพราะที่นี่ถือเป็นแลนด์มาร์คของชาวปากน้ำ ด้วยความปรารถนาดีจากจังหวัดสมุทรปราการ
Audio Jungle.